ครับก็สวัสดีครับก็พบกับสวน สละไทยบาหลีนะครับก็ สำหรับท่านที่สอบถามสละเข้ามานะครับก็ ถ้าเป็นสละ เนื้อสีนะครับเนื้อสีแล้วก็คัดสายพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณต้นละ หกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ ก็คือในกรณีนี้อาจจะ ส่ง ผล ไปให้ชิมก่อนนะครับในรูปก็คือ ต้นที่ถูกคัดเลือกนะครับก็มีการตอนรอบรอบด้านนะครับ ตอนแล้วก็มีผลอยู่ก็คือถ้า ท่านใดสนใจก็อาอาจจะส่งผลไปให้ชิมก่อนนะครับส่งฟรีๆนะครับว่า ถูกใจไหมถ้าถูกใจก็คือค่อยมารับแขนงพวกนี้นะครับแขนงพวกนี้ก็ ในส่วนนี้ก็เตรียมเริ่มจะตัดได้แล้วนะครับ มีรากเดินแล้ว แล้วก็ในส่วนของแขนง เนื้อขาวนะครับเนื้อขาวที่คัดสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่เนื้อหนาเมล็ดเล็กก็จะเริ่มที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ ส่วนแขนงนอกนะครับแขนงนอกก็คือจะเป็นสละมาดู ปนโดซุปเปอร์อะไรพวกนี้ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือ ต้นมาจากที่ มีดอกมีให้ผลผลิตระบุเพศชัดเจนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเอามาลงปลูกแล้วก็มีแขนงแล้วเอา มาแยกแขนงเพื่อไปขายต่อนะครับก็คือจะมีการรอจนกว่าจะมีดอกแล้วก็ให้ผลผลิต ชัดเจนนะครับแล้วก็มีขายนะครับก็ ท่านใดที่อยากชิม ก็ สามารถ อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีให้ชิมก่อนนะครับแล้วก็ จะ ชำต้นแล้วก็ส่งให้นะครับก็คือต้องมีการจองนะครับก็ว่าเพราะว่าตอนนี้มีผมแล้วก็ทีมงานอยู่ก็คือไม่พอนะครับไม่พอก็ไม่พอสำหรับอ่า จำหน่ายนะครับก็ต้องจองกันไปตามคิวนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับอ่าผลผลิตที่ตรงนะครับก็คือมีถามเข้ามาตรงอ่าตรงช่วงที่มันเก็บ ผลได้นะครับเก็บผลได้ก็จะจะ ส่งไปให้ชิมทันทีนะครับก็ในรูปก็ยังยังเล็กอยู่นะครับชุดนี้ครับ ก็ยังก็คือถ้าสมมติว่าใคร สอบถามช่วงนี้ก็อาจจะ อดไปนะครับต้องรอนะครับหรือไม่ก็ รอให้ ผลผลิต ได้แล้วก็อยากชิมก่อนนะครับก็ ราคาสูงนะครับราคาสูงก็คือมันมันเป็นพันธุ์แท้แน่นอนนะครับก็ สำหรับท่านที่บอกว่าเออซื้อมาสองร้อยห้าสิบ อ่าสามร้อยมาดูพวกนี้ก็อ่าปนโดนะครับก็ระวังกันหน่อยนะครับก็ อ่าของจริงคือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนใหญ่นะครับต้นขนาดใหญ่นะครับแขนงขนาดใหญ่แล้วก็เอามาอ่าเพาะ ชำอีกนะครับชำอีกก็ตอนแขนงก็ สี่ถึงหก เดือนอยู่แล้วแล้วก็มาชำเลี้ยงไว้ให้แข็งแรงแล้วก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งให้นะครับก็ในส่วนนี้ก็คือแพง แน่นอนถ้าเป็น อ่าถูกๆก็พึงระวังนะครับผมไม่ได้บอกว่าเป็นของปลอมนะครับแต่บอกว่าพึงระวังให้ดีนะครับว่าจะเป็นอ่า เมล็ดนอกนะครับเมล็ดนอกแล้วเอามาเพาะแล้วก็มาอ่า แยกแขนงขายในส่วนนี้ก็คือก็ปลูกกันอ่าเจ็ดแปดร้อยต้นก็อาจจะถูกหน่อย แต่ ส่วนใหญ่จะไม่มีคุณภาพนะครับก็คือ อ่าต้องเข้าใจว่าอ่าพันธุ์ดี ส่วนน้อยมีการจะปล่อยนะครับนอกจากแขนงนอกนะครับแขนงนอกก็คือนำแขนงนำเข้ามาที่เป็น อ่าสายพันธุ์ที่ชัดเจนที่เขาปลูกกันในต่างประเทศที่เขาคัดมาแล้วนะครับแล้วก็นำมา อ่าปลูกกันในประเทศไทยนะครับก็เพิ่งมีนะครับตอนนี้มีไม่กี่ท่านนะครับถ้ามีเยอะๆนี่จงระบุไว้ก่อนนะครับว่าปลอมแน่นอนนะครับก็เตือนระวังไอ้ระวังนะครับระวังกันอ่าเยอะนะครับมีพวกมิจฉาชีพที่พวกอ่าที่ที่ปลอมมานะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ที่เห็นอยู่ในส่วนนี้ก็เป็นในสวนสละนะครับสวนสละสุมาลีนะครับแล้วก็มีอ่าพวกสละอินโดสายพันธุ์ต่างๆเสริมอยู่ด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่สอบถามแขนงเข้ามานะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ